ป๋าโอมอีกแล้วนะครับ กับอ่า เกมแก้เซ็งครับ อ่า เทนนิส สาม ดี ครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเลือก เดี๋ยวเลือกตัวก่อน ว่าจะใช้ตัวไหนดี จะใช้ผู้ชายหรือผู้หญิง อ่า ใช้ผู้ชายดีกว่านะครับ จะใช้ ราฟาเอลนาดาลก็ไม่น่าจะใช้ อ่า ใช้นี่ครับ ริช ริชด็อก หรือ ริชาร์ดกัตเก้ ก็ไม่ใช่ เน็ตอ่ะ ไม่เพิ่มเลยอ่ะ นี่ ริชเด็ก ริชด็อก
อัดได้ไหมฮะ
อัดได้ครับ ถ้าเป็นเกมธรรมดาที่ ที่ไม่ค่อยได้ใช้เน็ตน่าจะได้ครับ นะครับ เราใช้ hard court นะครับ เล่นกันสามแมตช์ดีกว่า ยาวๆกันไป อ่า มีการสอนเล่นนะครับ ก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน ก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมาก
สอนเล่นนะฮะ
นะครับ ก็แค่ อ่า กดไปกดมาแล้วก็เหวี่ยงนิ้วนะครับ ให้ไปตามทิศทางนะครับผม อ่า แล้วก็การนับแต้มถ้าใครเคยดูเทนนิสก็น่าจะนับแต้มเป็นนะครับ
Fifteen, love.
ไม่น่าจะต้องสอนนะ อื้อหือ ฟังจากเสียงนะครับ ว่ามันขนาดไหน <laughs> นะครับ โอ้ เล่นตั้งสามแมตช์เน็ต โอ้
Fifteen. Fifteen, thirty.
นะครับ
Thirty, all.
โอ้ยา
Thirty, forty.
เอสครับ โอ้โห
Deuce.
เป็นไงล่ะ เสิร์ฟเอสด้วย เอจิเซนนะ เอจิเซนอะ เอจิเซนนะครับ เอจิเซนนะครับ
Advantage receiver.
ผมนี่เอจิเซนนะครับ เอจิเซนนะครับ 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 รู้จักป่ะครับ เอจิเซนครับ รู้จักป่ะครับ เอจิเซนนะครับ
Deuce.
รู้จักป่ะครับ ลูกเจ้าชายลูกสักหลาดครับ
Advantage receiver.
เออ โชว์อะ มา
Deuce.
เกมเดียวนี่ก็ยาวเหมือนกันนะครับ อ่า ออกครับ
Advantage server.
โอ้
Deuce.
ยาวครับ เกมเดียวนี้แม่งก็ยาวชิบหายเลยนะครับ อันนี้แม่งเล่นสามเซตรวดนะครับ โอ้โห เชี่ยนะครับ โอ้กูจะทันไหมครับ ไม่ทันครับ
Advantage receiver.
โอ้โห เซตนี้แม่งยาวชิบหายอ่ะ เอาแพ้ไปแล้ว เซตแรก จัดไป
Love fifteen.
แพ้แบบไม่ต้องสงสัยครับ ยับครับ ยับแม่งครับ
Fifteen all.
ยับแม่
Fault.
ฟาวครับ เสิร์ฟใหม่
Double fault.
double fault ได้แต้มครับสามสิบครับ
Thirty, fifteen. Thirty, all.
โอ้ยอ
Thirty, forty.
สี่สิบสามสิบครับ อือหือ โอ้โห ดู ดูฟินมาก ฟินเหรอครับ เอากับกูเหรอครับ อะไรครับ อะไร อะไรครับ มีอะไร จะเอาหรือครับ วัดกับผมไหม
Deuce.
อ่า สี่สิบต่อสี่สิบครับ
Fault.
อือหือ เนี่ย มา
Advantage receiver.
ขอสักนัดเถอะครับ เอาให้สูสีครับ เราจะไม่แพ้สอง เราจะไม่แพ้สองนัดรวดครับ
Deuce.
เห็นแก่คนอัดคลิปเถอะครับ
Advantage receiver.
อ้าว นึกว่าเมรัชนกมาเล่นเทนนิสนะครับ
Deuce.
เยอะนะครับ โอ้โห
Advantage server. Fault.
โอ้โห อื้อหือ เจ็บนะครับ นี่
Deuce.
ตบครับ
Advantage receiver.
ยังครับ โอ้โห
Deuce. Fault.
งานหยาบครับ
Double fault.
โอเคครับ อีกรอบ
Advantage receiver.
Deuce.
เอสครับ
Advantage server.
เอสครับ เออ แพ้ครับผม อ่า ครับ อันนี้คือการรีวิวคร่าวๆครับผม